สวัสดีครับ ชื่อเต้นะครับ อายุ 32 นะครับ ทำอาชีพนะครับ ก็เป็น AE ของ Organizer Agency ที่หนึ่งนะครับ ก็มาทำจมูกครับ มาแก้จมูกครับ ก็จริงๆได้ทำมา เป็น 10 ปีแล้วเหมือนกันครับ จากโรงพยาบาลที่หนึ่ง แต่พอดีว่า คือด้วยความที่เราก็ไม่ได้พอใจสัก 100%อะไรเงี้ยครับ ก็อยากจะแก้มาตั้งนานแล้ว แต่ว่าด้วยของเรื่องของเวลาเรื่องของงานอะไรเงี้ยครับที่มันยังติดติดขัดขัดกันอยู่อะไรเงี้ยฮะยังหาช่วงของ timing ในการทำไม่ได้นะครับ จนก็ มาเจอที่ Dream Clinic เนี่ยครับแล้วก็รู้สึกว่า เออน่าทำน่าสนอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเข้ามาปรึกษาแล้วก็มาแก้ครับ คุณหมอใจดีครับ เข้ามาก็ให้คำปรึกษาที่ดีนะครับ ก็ คือโฟกัสได้อย่างตรงจุดนะครับ เรามีปัญหาด้านนี้เขาก็ให้คำปรึกษาตรงนี้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีวิธีแก้ว่าจะทำอะไรยังไง พนักงานก็สุภาพดีครับ น่ารักดีฮะแล้วพูดจาดีนะครับให้บริการดี นะครับ ก็อยากฝากให้คิดดีๆนะครับ แล้วก็หาข้อมูลดีๆนะครับ คือสิ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ยครับมันค่อนข้างอยู่กับเราค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็เป็นภาพลักษณ์ของเรานะครับ ที่ไปเจอกับใครมากมายนะครับ ทำสิ่งที่ดีให้กับร่างกายและให้กับหน้าตาของตัวเองเลยครับ มันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็หลักสำคัญเลยอะครับ ก็คือ อาจจะค้นคว้าหาข้อมูลที่แพทย์เฉพาะทางที่เขาถนัดด้านนี้จริง ๆนะครับ จะได้สิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็คุณอาจจะภูมิใจไปที่สุดในตลอดชีวิตนี่แหละครับ